เปิดประสบการณ์การอยู่อาศัยแบบคนวัยมันใกล้ม.มหิดล
กับคอนโดใหม่พร้อมอยู่ส่วนกลางแน่น ๆ รองรับการเรียนรู้และความสนุกไปพร้อม ๆ กัน
และที่นี่คือ เคฟ ป๊อปศาลายาครับ น้องๆม.มหิดลต้องกรี๊ดแล้วกรี๊ดอีกปีก่อนนู้นนะครับ เคฟมิวแทนศาลายาเสร็จมาคือว้าวมาก ตลาดซื้อขายปล่อยเช่าคือปังสุดๆ มาปีนี้เคฟคอนโดโครงการที่ 2 ของทำเลนี้มาแล้วกับที่นี่เคฟป๊อปศาลายา
เสร็จมาแล้วตรงปกสวยอิ่มแบบฟินเวอร์ แถมมีจุดเด่นด้วยจำนวนห้องพักอาศัยที่น้อยกว่า ให้ความเป็นส่วนตัว แต่ส่วนกลางไม่น้อยหน้า เพราะให้มาแบบจุกๆกว่า 26 โซนกิจกรรม พร้อมทำให้ผู้พักอาศัยประทับใจ ด้วยห้องพักที่กว้างเกินใคร และให้เพดานสูงถึง 2.7 เมตร
ที่ตั้งโครงการจะอยู่ติดกับถนนใหญ่ศาลายานครชัยศรีโครงการมาในรูปแบบคอนโด low rise สูง 7 ชั้น 1 อาคาร พร้อมมีอาคารคลับเฮาส์เป็นส่วนกลาง 2 ชั้น แยกต่างหากอีก 1 อาคาร โดยจะตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 2 ไร่กว่า มีจำนวนยูนิตพักอาศัยเพียง 237 ยูนิต พร้อมที่จอดรถ 35% รวมจอดซ้อนคันครับ
ทำเลนี้คือดีงามใกล้มอมหิดลเพียง 5 นาที เพราะมีบริการ shuttle service คอยรับส่งถึงหน้ามหาวิทยาลัยเลยนะคะ รอบๆก็อุดมสมบูรณ์หาของกินง่าย ผู้ปกครองที่น้องๆพักอยู่ที่นี่อุ่นใจหายห่วงได้เลย
มาเริ่มตะลุยดูความป๊อปของส่วนกลางกันเลยดีกว่า เริ่มที่ชั้น 1 ของอาคารคลับเฮาส์นี้นะครับ จะมีส่วนกลางเยอะแยะมากมายเลย จะมี 4 มุมให้นั่งจุ่มตัวทั้ง Pop Lounge Co-working Lounge Circle Lounge และ Co-working Idea เป็นได้ทั้งโซนรับแขกและที่นั่งทำงานอ่านหนังสือ พร้อมมีปลั๊กไฟและ Wireless Charger Station ให้ด้วย
และเดินขึ้นบันไดวนมาจนถึงชั้น 2 ก็จะพบกับ co-kitchen ให้ได้มาโชว์ฝีไม้ลายมือการทำอาหาร จะจัดเลี้ยงหรือเปิดตี้ก็จัดไปได้เต็มที่
และใกล้กันยังมี e-library ให้ได้มานั่งทำงานกันอีกจุด โซนนี้คือ feel ดีได้วิวสระว่ายน้ำสวยๆด้วย
เดินต่อมาที่โซน outdoor ของชั้นนี้ครับ เราจะพบกับความชุ่มฉ่ำสาดมาเต็มกับ U Space Pool สระว่ายน้ำรูปตัว U ที่จะมาแช่น้ำก็ดีว่ายออกกำลังกายก็ได้ พร้อมจุดเช็คอินอย่าง Duo Pool Decks ทั้งลายกระเบื้องเท่ๆ กับสีฟ้าของน้ำในสระเนี่ย รับรองว่า IG ของเราโดนกดไลค์ระเบิดแน่นอน
และข้ามฟากมาที่ rooftop ของ Clubhouse จะเจอพื้นที่สีเขียว Relaxing Area และที่นั่ง Pop Roof Bar ให้มานั่งชิลมองวิวสระว่ายน้ำสวยๆ ได้ไม่มีเบื่อ และยังมี barbecue station บรรยากาศ outdoor เหมาะกับการมาปาร์ตี้เบาๆ ในวันสบายๆ ค่ะ และที่ชั้น 2 ของอาคารพักอาศัยยังมีส่วนกลางป๊อปๆอีกเพียบ ทั้ง Pop Gym เครื่องออกกำลังกายครบ พร้อมให้ body fit firm มีมุม Relaxing Sitting นั่งชิลพร้อมสระงามๆ และใกล้ๆกันยังมี e-sport room สำหรับทำงานหรือเล่นเกมออนไลน์พร้อม Music Studio ใครเรียนสายดนตรีไม่ต้องเสียเวลาไปซ้อมข้างนอก เพราะที่นี่จัดเต็มไว้ให้แล้วค่ะ
ขึ้นมาต่อที่ชั้น 3 ครับ จะมีพื้นที่สีเขียวให้มานั่งผ่อนคลาย พร้อมชมวิวสวย ๆ ได้ 2 ฝั่งเลยนะ แล้วก็มีพื้นที่ Extreme Sport และ Rock Climbing หน้าผาจำลอง ให้ได้มาซ้อมปีนป่าย เอาใจสาย Extreme พลังล้นด้วย
ห้องที่นี่ใครเห็นก็ต้องถูกอกถูกใจ เพราะเขาให้เพดานสูงถึง 2.7 เมตร อยู่ได้จริง อยู่ได้ยาว และนี่คือ One Bed Exclusive ขนาด 26 ตารางเมตร มาพร้อมฟังก์ชันครัวปิดติดระเบียงค่ะ
เข้ามานะครับก็ได้อารมณ์ที่แตกต่าง เพราะความสูงเพดานขนาดนี้เนี่ยให้ feel เหมือนอยู่บ้านเลยนะครับ พอเปิดห้องเข้ามาปุ๊บก็เจอ living ก่อนเลยเฟอร์นิเจอร์จัดเต็ม โซฟา ชั้นวางทีวี ชุดโต๊ะรับประทานอาหาร 2 ที่นั่งโครงการเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และโซฟาเขาเนี่ยก็มาในรูปแบบ sofa bed ด้วยเผื่อเพื่อนมาหาญาติมาเยี่ยมต้องนอนค้างก็แปลงร่างจากโซฟาให้เป็นเตียงนอนได้เลยครับ
โซนครัวทางโครงการเขามีการจัดเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอยซิงค์มาให้เราครบทำอาหารมีกลิ่นแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัว จะอบอุ่นหุงต้มนึ่ง ก็สามารถเปิดประตูตรงนี้เพื่อที่ระบายอากาศได้เลยค่ะ
สำหรับห้องนอนก็ได้ความเป็นส่วนตัว เพราะเป็นห้องนอนที่กั้นแยกส่วนด้วยประตูบานเปิดปิด ภายในห้องได้ช่องแสงใหญ่ take view ได้เต็มที่ อย่างห้องนี้นะครับ ได้วิวสระสวยๆด้วย ฐานเตียงขนาดใหญ่พร้อมที่เก็บของด้านใต้ ตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดมหึมา พร้อมโต๊ะเครื่องแป้ง เป็นมุมส่วนตัวได้อารมณ์ walk in closet เบาๆ โครงการก็เตรียมมาให้ครบเลยครับ
มาต่อกันที่ห้องน้ำเลยนะคะ โถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าฝักบัวอาบน้ำพร้อมฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำทางโครงการก็จัดเตรียมมาให้ครบ และห้องน้ำนี้ยังเป็น Double Access เข้าออกได้ 2 ทาง เพิ่มความสะดวกในการใช้งานมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับใครที่เป็นสายแฟร์แต่งตัวป๊อปไม่ซ้ำจำไม่ได้ เพราะเสื้อผ้าเยอะ นิชาขอแนะนำ One Bedroom Exclusive ขนาด 26 ตารางเมตร ห้องนี้เลยค่ะ ที่มาพร้อมฟังก์ชัน Walk-in Closet ในตัว อ้าว คุณปูน แต่งตัวป๊อปไม่ซ้ำจำไม่ได้ตรงคอนเซปต์ห้องเลยนะคะเนี่ย
แน่นอนครับ ผมเลยต้องเลือกห้องนี้ไง เพราะห้องนี้นะเข้ามาพร้อมกับ walk-in closet ขนาดมหึมา เก็บเสื้อผ้าเข้าของที่จุใจ ใครที่มีเสื้อผ้าเยอะๆเนี่ย เห็นห้องนี้กรี๊ดแตกแน่นอน แถมเชื่อมมาตรงนี้ก็มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วย และเดินต่อไปอีกก็เป็นห้องน้ำครับ อาบน้ำเสร็จออกมาแต่งหน้าแต่งตัวทำผมก็พร้อมไปโลดแล่นที่มหาลัยได้เลยครับ
และใจกลางห้องตรงนี้ก็ผสมผสานโซนนอนและโซน living ได้อย่างลงตัว เกิดเป็น Open Space ขนาดใหญ่ทำให้เราได้ห้องที่ดูโปร่งโล่งสะใจ จนไม่อยากออกไปไหนเลยนะคะเนี่ย
และที่บริเวณด้านหน้าห้องนะครับ เราก็ได้เป็นโซนครัว ชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย ซิงค์ล้างจาน โครงการเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว จะทำอาหารหรือเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆก็ได้ พร้อมด้วยฉากกระจกบานเลื่อนทำให้ห้องนี้ได้ฟังก์ชันเป็นครัวปิดด้วยนะครับ
ห้องนี้จะอยู่เองก็ดีลงทุนก็ได้นิชาการันตีความป๊อปแน่นอน
เคฟป๊อปศาลายา คอนโดใหม่สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้ บนทำเลติดถนนใหญ่ ใกล้มอมหิดลเพียง 5 นาที พร้อมมีรถรับส่งถึงหน้ามหาลัย และให้ส่วนกลางสุดป๊อปถึง 26 โซนกิจกรรม เหมาะกับวัยมันใช้ชีวิตให้มีสีสันได้ในทุกวันกันไปเลยครับ
ที่นี่คือทำเลศักยภาพที่น่าลงทุน เพราะใกล้สถาบันการศึกษาขนาดใหญ่ ใกล้แหล่งงานมากมาย พร้อมรายล้อมด้วยความอุดมสมบูรณ์ ทั้งร้านค้าร้านอาหารและมอ อนาคตไม่ไกลจากโครงการนะคะ ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน ดิ่งตรงมาที่นี่ทำให้เข้าออกเมืองได้สะดวกมากขึ้นอีกด้วย
และถ้าเราไปดูโครงการรุ่นพี่ก่อนหน้านะครับ อย่างเคฟมิวแทนศาลายาใกล้ๆกัน ก็จะพบว่าโครงการนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลย โดยเฉพาะตลาดปล่อยเช่าที่คึกคักสุดๆ และได้ผลตอบแทนงดงามมากด้วย ใครที่เป็นนักลงทุนคอนโดบอกเลยนะครับว่าต้องห้ามพลาดที่นี่เช่นเดียวกัน
รวมถึงผู้ปกครองที่มีบุตรหลานเรียนม.มหิดล หรือสถาบันการศึกษาใกล้เคียง ที่กำลังมองหาที่พักอาศัยให้น้องๆ ที่นี่เนี่ยเหมาะอย่างมาก เพราะนอกจากจะเดินทางสะดวกที่นี่ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้น ตั้งแต่หน้าโครงการจนถึงประตูห้อง ผู้ปกครองอุ่นใจหายห่วงได้เลยค่ะ
และที่นี่ให้ความเป็นส่วนตัวด้วยจำนวนยูนิตที่น้อยเพียง 200 กว่ายูนิต แต่ส่วนกลางไม่น้อยตาม มีให้ครบทุกความต้องการของคนรุ่นใหม่ ให้ห้องพักดีไซน์สวย ฟังก์ชันดี พร้อมความโปร่งโล่งอยู่สบายด้วยเพดานสูงถึง 2.7 เมตร
วันนี้โครงการสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ พร้อมให้คุณมาพิสูจน์ความป๊อปได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ไว้มีโอกาสแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ
วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ